ฮะ พระเจ้าได้โปรดช่วยข้าด้วย พอแค่นี้แหละเวทระดับ2ไอชิล กำลังลอยอยู่บนอากาศจริงๆเหรอเนี่ยเขาใช้เวทระดับ7ได้จริงกันเหรอแม้แต่จอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรก็ไม่สามารถใช้เวทระดับ7ได้เขาเป็นใครกันแน่ แกบอกข้าว่ามันเป็นไอชิลเหรอไอเวทระดับ2นั่นนะ จอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปซีนอตคาย นี่คือไอชิวเหรอใหญ่เป็นบ้าเลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายของแกแล้วที่แกจะได้ก่อความวุ่นวาย ใครก็ได้ช่วยด้วย พอแค่นี้แหละเวทระดับ8แบ็คโฮ โอ้พระเจ้าจอร์จชายผู้นั้นใช้เวทระดับ8ได้ทันทีผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ นั่นเขานี่ต้องเป็นเขาแน่ๆจอมเวทคายเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งในทวีปของพวกเราเรารอดแล้ว นั่นคือคายไอสัตว์อสูรนั่นได้ตายแน่ๆพวกเรารอดแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าแกจะร้อนรนน่าดู ให้ฉันช่วยเติมน้ำแข็งให้ไหม เวทต้องห้ามไดมอนด์สตาร์ เป็นแค่สัตว์อสูรระดับ5คิดจะมาสร้างปัญหาที่ชายแดนแล้วก็สัตว์อสูรอย่างแกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันเลยสักนิด คิดซะว่าแกโชคดีนะที่ฉันเล่นด้วย ฮ่ากระจอกเกินไปการหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมันยากจริงๆ ไม่เป็นไรแล้วนะสาวน้อยสัตว์อสูรมันถูกสังหารไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรนะหยุดร้องไห้ได้แล้วข้าเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเชียวนะไม่มีใครกล้าทำร้ายเธอหรอกนะ ข้าอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวนะ เธอได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ยายนี่บ้าไปแล้วเหรอ นี่คือดาบสังหารพระเจ้าที่หายสับสูญไปนานแล้วนี่ แกเป็นใครกัน ไลบารี่นี่แกคิดจะทำอะไรของแก ลูกศิษย์สายตรงของคายศาสตราจารย์ของสถาบันเวทมนต์ไลบารี่ ต้องรีบหนี ข้าต้องช่วยอาณาจักรของข้าให้ได้จะมาตายตรงนี้ไม่ได้ เจ็บเว้ยไลบารี่เป็นลูกศิษย์ของข้าทำไมมันถึงลอบสังหารข้าล่ะนี่มันสัตว์อสูรเหรอ ที่นี่ไม่ใช่ทวีปซีนอสนี่ เฮ้ที่นี่มันที่ไหนกัน หน่วงหูเว้ย เวทระดับ6คัด magic area เวทไล่ๆถ้าเป็นเขาอาจมีความเป็นไปได้ เธอยังไม่ได้ตอบคำถามของฉันเลยนะ ข้าคือเจ้าหญิงองค์ที่4ของอาณาจักรอาราชิ ในนามของเอลป่าข้าขอให้นายช่วยอาณาจักรของเราด้วย เอลป่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนี่นา อาณาจักรอาราชิเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อน ที่นี่ไม่ใช่ทวีปซีนอสแน่นอน ไม่จริงนะมานามันหายไปไหนหมดเนี่ย นายท่านคะ นี่คือถิ่นของมัน แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง มันเป็นสัตว์อสูรระดับสูง แมงมุม แต่ตอนนี้ นายท่านช่วยข้าด้วย เป็นไปได้ไหมว่าเป้าหมายของมันคือยายเอลนี่เหรอ ช่วยชีวิตเธอก่อน รายละเอียดเดี๋ยวค่อยถามเธอละกัน เป็นไปได้ยังไง ทำไมถึงฟื้นฟูมานาไม่ได้ จู่ๆจอมเวทผู้แข็งแกร่งที่สุดอย่างข้ากับสู้ไอ้ตัวพันนี้ไม่ได้เนี่ยนะ นายท่านระวัง เจ็บจัง นายท่าน เวทระดับ2 Again the Ring of Fire สัตว์อสูรระดับสูงอย่างแกกล้าดียังไงมาอาละวาดต่อหน้าฉัน มานาเหล่านี้ออกมาจากตัวยายเอลนี่เหรอ ถึงแม้ว่ามันจะมีมานาไม่ถึง1 ใน 1000แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะสังหารแก เวทระดับ3 Magic Bomb นายท่านสุดยอดเลยอะสังหารสัตว์อสูรระดับสูงได้ในไม่กี่วินาที โอ้พระเจ้ามันยอดมาก เขาน่าจะช่วยอาณาจักรอาราชิได้อย่างแน่นอน มานาหมดอีกแล้ว เอ๊ะ อะไรเนี่ย ว้าย ในที่สุดก็มาถึงได้สักที กล้าดียังไงมาพูดแบบนี้ ถึงจะเป็นเอลป่ายังหลงป่าอีกเหรอ ก็ข้าหาทางออกไม่เจอนี่นา ที่นี่มันที่ไหนกัน เมืองหวังเฉินชายแดนอาณาจักรอาราชิ รู้สึกว่าเมืองนี้ปกติดี มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองของเธองั้นเหรอ ข้ารู้สึกว่าเมืองหวังเฉินจ้าถูกควบคุมอย่างลับๆ กบฏสินะ ตั้งแต่เสด็จพ่อของข้าล้มป่วยเมื่อ6 เดือนก่อน เขายังไม่ยอมออกมาพบใครเลย เมื่อเร็วๆนี้พี่น้องของข้าก็หายตัวไป ส่วนข้าก็ถูกโจมตีในวังหลวง นี่คือการคาดเดาของเธอ แล้วอีกอย่างนี่เป็นเรื่องของอาณาจักรอาราชิไม่เกี่ยวอะไรกับข้า ข้ายังต้องหาทางกลับไปยังทวีปซีนอตข้าจะไม่ไปกับเธออีกต่อไป นายท่าน ลงเล่า โว้ นายท่านรอข้าด้วย เธอยังจะตามมาอีกทำไมเนี่ย ข้าไม่ยอมแพ้เด็ดขาด อยู่ตามตื้อข้าได้แล้ว ข้าไม่สนใจช่วยอาณาจักรของเธอหรอกนะ ข้าหิวมาทั้งวันแล้ว เอ๊ะ เอ้ย ไอ้หนู แกไม่มีเงินสินะ มีค่ะ นี่ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนของเธอที่ข้าช่วยเธอเอาไว้ในป่าแล้วกัน นายท่าน ท่านคือความหวังสุดท้ายของข้า ถ้าข้าจะกลับบ้านข้าต้องเข้าใจโลกนี้ก่อนและข้าไม่มีเงินเลยถ้าข้าช่วยยายเอลนี่แล้วให้เธอเป็นไกด์น่าจะใช้พลังของราชวงศ์หาทางกลับได้ มีอะไรหรอ เอ๊ะพวกเราโดนขัง แกเป็นใคร มันมาหาเธอเหรอ จอมเวท ออกไปจากที่นี่ซะ แย่ละมาน้ำหมดอีกแล้ว มันเหมือนกับตอนที่เราเจอกันครั้งแรกข้าต้องช่วยเขาแบบนั้นใช่ไหม จะลองเสี่ยงดูก็แล้วกัน เอ๊ะนี่คือวิธีฟื้นฟูมานาของฉันเหรอเนี่ย จอมเวทคนนี้กำลังมีปัญหาใช้ประโยชน์จากมันตอนนี้เลยละกัน ได้โอกาสละ เวทระดับ3จอมเวทระดับสูงที่ไล่เวทแปลกๆเหล่านี้ได้ทันทีสวยชิบหาย พระผู้เป็นเจ้าผู้ศรัทธาของท่านจะกลับมารับใช้ท่านอีกครั้งในชาติหน้า พระผู้เป็นเจ้าเหรอมีพระเจ้าอยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันตายไปแล้วทำอะไรจากคนตายไม่ได้หรอก สิ่งนี้เป็นอาวุธของอาณาจักรมีเพียงกองทัพของอาณาจักรเท่านั้นที่มีมัน มีบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอจริงๆสินะ ระวัง เวทแห่งความตายเหรอ ข้าเป็นนักธนูที่มีชื่อเสียงในอาณาจักร เธอเองก็มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย ฉันช่วยชีวิตเธอเอาไว้ตอนนี้แค่ค่าอาหารคงจะไม่พอสำหรับค่าตอบแทนแล้วล่ะ แล้วท่านต้องการอะไรอาณาจักรมีห้องเก็บหนังสือไหม แต่ว่ามันเป็นห้องสมุดแห่งเดียวในป่าใหญ่เวิร์นอยู่ในเมืองหลวงเป็นหนึ่งในสี่ห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอาราชิท่านต้องการเข้าไปทำอะไรหรอ ถ้าข้าอยากกลับบ้านก็ต้องรู้เกี่ยวกับโลกของเธอเสียก่อน ท่านหมายถึง นำทางไปสิ เวทแห่งความตายมันเป็นเวทต้องห้ามข้าต้องสืบให้ได้ว่าใครเป็นคนใช้เวทต้องห้ามนี่ นายท่านรอข้าด้วย แต่ว่าตอนนี้เธอต้องตอบแทนฉันก่อนนะ นายท่านช่วยทำในสถานที่ที่ไม่มีคนด้วยนะคะ